ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ครับจะคงอยู่ใน playlist สอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ 52 นะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นบ้านเลเวล 9 แล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้สร้างสิ่งก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมนะ ได้ลง Archer Queen มานะครับ แล้วก็ไล่อัปเกรดนะฝั่งบุกอย่างเต็มที่นะ ก็มีอัปเกรดปราสาท clan อัปเกรดห้องทดลองนะครับ ตันแล้วนะห้องทดลองตอนนี้ก็ไล่วิจัยอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ผมมาวิจัย อาคมนะแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็ผมกำลังอัพ โรงงานอาคมแล้วเดี๋ยวก็จะอัพโรงงานอาคมมืดกับโรงทหารให้มันตันให้หมดนะ แล้วเดี๋ยวจะมาไล่อัพพวก Barbarian King กับ Archer Queen นะ ตอนนี้ผมกำลังไล่อัพค่ายกองทัพให้ตันนะ มี 2 ค่ายที่ตันแล้วเนาะก็เหลืออีก 2 ค่ายที่กำลังจะตันตามมานะ ส่วน พวกการป้องกันอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมาลงทีหลังนะ รอให้ฝั่งบุกผมมันเต็มที่ก่อนนะ อันนี้ผมก็จะมาซื้อช่างหลังที่ 5 เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 1,762 นะ ผมจะขายเทมเวทมนต์ที่ผมสะสมเอาไว้นะ ก็มีนี่ครับตำราผู้กล้าขายทิ้งไปเลยนะ รูนทองคำนะขายทิ้งไปเลยฮะ ได้มา 1,800 แล้วนะ แล้วก็พลั่วนะขายนะครับ ขายอีกสักอันนึงนะ เป็น 1,962 เนาะ ก็ขายอีก 40 นะ ก็ผมขายอะไรดี อาจจะขาย ขายนี้ ผมจะซื้อมาจาก ที่ปล้นสะดมดีไหม ผมว่าเหรียญปล้นสะดมผมเอาไว้ซื้อน้ำยาวิจัยดีกว่านะ เอามาวิจัย มาบูตวิจัยแบบนี้นะ ก็มาบูตวิจัย กองทัพที่เรากำลังวิจัยอยู่นะ แต่ตอนนี้เลย แค่ 16 นาทีนะ เดี๋ยวผมค่อยมากดบูตนะ เพราะว่าบูตมันลดได้ 1 วันนะ ฮะ ตอนนี้ผมก็อาจจะขายไอเทมเวทมนต์เหมือนเดิมนะ ขายเป็นรูนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เจ้านี่นะ ตำราสิ่งก่อสร้างผมจะไม่ขายนะ เก็บไว้ใช้นะครับ โอเค ก็ได้มา 2,000 แล้วนะ ก็ยังไงฝากเพื่อนที่เข้ามารับชมกันแล้วนะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเนาะ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะ โอเค จัดไปนะช่างหลังที่ 5 ของเรานะ ก็เรียบร้อยนะ ก็เต็มหมดแล้วนะช่างนะ เหลือแค่หลังที่ 6 ที่เราจะโยกย้ายมาจากบ้านกลางคืนนะ ต้องทำภารกิจต่อไปนะ ส่วนบ้านกลางคืนตอนนี้ผมก็รออัพบ้านให้เสร็จนะ ตอนนี้ผมก็บุกปล้นไปเรื่อยๆ ถ้วยผมก็ขึ้นมาถึง 2,128 แล้วเนาะ ก็ใช้นี่นะครับ สูตรที่ผมใช้อยู่เนาะ ก็ เป็นระดับ 6 ลำเนาะ แล้วก็มินเนี่ยน 20 ตัวนะ ประมาณนั้นนะ ก็โจมตี ง่ายๆนะสำหรับ ของบ้านกลางคืนนะ ตอนนี้ผมก็กำลังวิจัยมินเนี่ยนให้มันถึงเลเวล 12 นะ ตอนนี้กำลังวิจัยขึ้นเลเวล 10 อยู่นะ ช่างผมว่างตัวหนึ่งนะ ผมมาอัพอะไรต่อไปดีนะ เดี๋ยวผมอัปเกรดนี่ไปเลยแล้วกันนะ โรงงานอาคมมืดนะครับ พวกสิ่งก่อสร้างอะไร ผมยังไม่สร้างเพิ่มเติมนะ ไม่เน้นป้องกันนะ เน้นบุกอย่างเดียวนะ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปโจมตีวอลนะ ปล้นสะดมก็เปิดแล้วนะ เดี๋ยวผมค่อยมาปล้นพรุ่งนี้แล้วกันนะ มีเวลาอีกหลายวันนะ สำหรับการปล้นสะดมนะ โอเค เดี๋ยวมาดูวอลกันหน่อยนะ ผมก็เป็นหลังที่เท่าไหร่นะ สำหรับ ID นี้นะ หลังที่ 24 เนาะ เขาหลังที่ 24 เขาเป็นบ้านเลเวล8นะก็สอดแนมหน่อยนะ ก็ใช้สูตรเดิมของเรานะก็จะมีทหารเพิ่มเติมเข้ามานะเพราะว่าค่ายกองทัพเพิ่มขึ้นนะก็ผมใส่นักระเบิดกำแพงกับ Wizard แล้วก็ Valkyrie เพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะ กองทัพเราก็พร้อมหมดนะก็โจมตีเลยแล้วกันนะรังแกบ้านเล็กนะบ้าน8แบบว่าไม่ตันซะด้วยนะก็ เปิดเข้าไปนะ เปิดไปแบบชิวๆนะแล้วก็ลง ไปก้าเหมือนที่เราเคยลงนะ Valkyrie นะแล้วนักระเบิดกำแพงตามไปนะตามไปทำไมไม่รู้นะกำแพงเขาแตกหมดแล้วเนาะลง Wizard ตามไปให้หมดเนาะลงน้ำยาม่วงตรง Wizard นะลง Archer Queen ลงไปช่วยนะกำจัดทหาร clan นะแล้วก็ลง Valkyrie ทั้งหมดลงไปนะครับ รวมถึงในปราสาท clan แล้วก็ Barbarian King นะมังกรเขาก็ตายไปเรียบร้อยนะลงน้ำยาฮิวตรงนี้นะ เนี่ยก็3ดาวมาแบบชิวๆนะเหมือนโจมตีตอนเราเล่นสุดที่เราอยู่บ้าน8เนาะนี่เราขึ้นมาบ้าน9นะก็อาจจะเป็นบ้าน9ที่พูดได้ไม่เต็มปากนะเพราะว่าเพิ่งขึ้นนะมันก็เหมือนบ้าน8แหละนะครับบ้าน8ที่อาจจะมี Archer Queen เนาะ แล้วก็เพราะว่ากองทัพเราก็อาจจะยังไม่ได้วิจัยเพิ่มนะแต่ก็ได้รับผล boost เนาะก็เลยจะเป็นกองทัพที่ตันของบ้านเลเวล9แล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะสำหรับการโจมตีก็ประมาณนี้นะตีตรงหลังไปนะ ก็ได้3ดาวมานะครับเดี๋ยวผมจะสามารถซ้ำบ้าน หลังอื่นได้อีกไหมนะต้องขอดูก่อนนะเขาตีกันได้3ดาวหมดแล้วเนาะ3ดาวหมดแล้วนะก็มีหลังนี้นะเป็นบ้านเลเวลเท่าไหร่นะเป็นบ้านเลเวล9เนาะก็อาจจะไม่ได้นะเดี๋ยว หรือจะมาลองตีดูนะเดี๋ยวลองนะครับก็ขอทหารหน่อยนะ ขอไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสลับ ID มาส่งหน่อยนะครับ ขอฝึกเพิ่มไปอีกสักหน่อยนะโอเคนะขอสลับเป็น ID ตัว ID นี้นะก็ ID นี้กำลังรีบปั้นอยู่นะรีบปั้นมาส่งทหารนะครับก็ยังอีกยาวไกลนะสำหรับการปั้น ID นี้นะครับ ก็ส่งไปเลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็ผมขอ สร้างทหารเพิ่มนะเดี๋ยวมาปล้น ID นี้เพิ่มเติมนะ นอกรอบนะครับ โอเคนะ โอเคไปที่ ID บ้าน8บ้าน9กันนะครับ เดี๋ยวผมจะโจมตีซ้ำของเพื่อนนะไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับขอดูหน่อยนะสำหรับหลังที่13นะครับ กับหลังที่12เนาะ เข้าหลังไหนดี ผมคิดว่าผมอยากเข้าหลังบนนะครับ แต่มันค่อนข้างแน่นนะเดี๋ยวผมจะ เปิดเข้าตรงนี้นะสำหรับ อาคมแผ่นดินไหวนะครับแล้วเดี๋ยวก็ลงไปก้าลงไปด้านล่างนะ หรือจะเปิดทางด้านซ้ายดีกว่านะแล้วลงไปก้าเข้าไปนะเข้าไปโจมตีทหารแคนเขานะโอเคนะครับ โอเคโจมตีถ้าไม่ได้3ดาวก็ไม่เป็นไรนะ เราก็อาจจะเพิ่งขึ้นมานะอาจจะสูตรนี้ก็อาจจะใช้ไม่ดีสำหรับการบุกบ้านเลเวล9นะ เพราะมันเป็นสูตรของบ้านเลเวล8เนาะ โอเคครับลงไปกล้าไปนะวันคิลี่เข้าไปนะนักระเบิดกำแพงตามไปนะครับ Wizard ไปหน้ากระดานไปนะครับ Goblin King Archer Queen นะเดี๋ยวรอปราสาท clan ก็ออกมานะโอเคปราสาท clan ก็ออกมานะเป็น มังกรไฟฟ้าเนาะ ก็ ลงวันคิลี่เข้าไปนะครับแต่ว่า Archer Queen เราออกข้างไปเรียบร้อยนะ น่าจะไม่ได้3ดาวนะแบบนี้นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะแห้งไว้นะได้บ้านมานะจะได้แค่2ดาวนะก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะสำหรับการโจมตีนะเขามีทหารเฝ้าแคนเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะ จริงๆก็อาจจะเอาน้ำยาฆ่าแคนมานะถ้าโจมตีบ้านเร็ว9เนาะ ผมก็ไม่ได้พกมานะสำหรับน้ำยา พิษเนาะ ก็ได้แค่นี้นะโอเคจบไปเลยแล้วกันนะไม่ได้3ดาวอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวฝึกอะไรล่ะฝึกทหารเพิ่มนะแล้วก็ เดี๋ยวไปที่ ID บ้านเลเวล11กันนะ มาโจมตีสักหน่อยนะสำหรับการโจมตีวอลนะวอล รอบนี้นะฝั่งเขาก็โจมตีกันเยอะอยู่นะตีไปถึง29ดาบได้มา69ดาวเลยนะแต่ของเรายังคงนำอยู่นะ หลังนี้ผมเป็นบ้านหลังที่5นะเขาโจมตี3ดาวเกลี้ยงเลยฮะ ก็หลังที่5เขาเป็นบ้านเลเวล10นะส่วนผมเป็นบ้านเลเวล11นะครับ ทหารไม่ครบนะเดี๋ยวผมไปส่งด้วยเหรียญปล้นสะดมนะ ความจริงเหรียญปล้นสะดมผมก็ไม่ค่อยอยากใช้มาส่งทหารนะแต่มันก็ต้องใช้นะเพราะว่าผมอยากจะมาซื้อนี่นะน้ำยาวิจัยนะมาบูสต์ความเร็วในการวิจัยของเรานะ เนี่ยนะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูนะครับมันซื้อได้ทีละ3ขวดนะขวดละ200นะก็600นะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็มากดบูสต์นะครับ ก็ตอนนี้วิจัยอยู่ที่1วัน11ชั่วโมงนะถ้าผ่านไป1ชั่วโมงก็จะเหลือ11ชั่วโมงนะเพราะว่าขวดนี้นะมันลดเวลาไปถึง1วันเลยนะทำให้ทหารเราเลเวลเพิ่มไวขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ทหารผมก็พร้อมแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปบุกเลยแล้วกันนะสำหรับบ้านหลังที่5เขานะเดี๋ยวดูเข้ายังไงนะครับ ก็ผมใช้สูตรที่เอามาบุกบ้าน11นะก็อาจจะใช้น้ำยาสายฟ้าผ่าไปตรงนี้นะ ป้อมอินฟโนแล้วก็เข้าข้างล่างขึ้นไปดันขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวขอผ่าป้อมอินฟโนเขาไปก่อนนะบ้านเลเวล10มันก็ ไม่มีป้อมอินซีนะ ความจริงรอให้ Archer Queen เดินมาใกล้ๆหน่อยค่อยผ่าก็ได้นะ แต่นี้ก็ไม่เป็นไรนะ ผ่าไปเลยนะก็เอา X-Bow เขาให้แตกไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวผ่าข้างบนไปอีกหน่อยนะ ก็จริงผ่าให้มันโดน X-Bow ไปด้วยก็ได้นะที่ผมก็ผ่าไม่โดนนะไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นน่าลง Golem ไปหน้าตามด้วยรถ ท่อนสูงนะครับ Golem ตามไปแล้วก็ลง Wizard ไม่ใช่ Wizard นะแม่มดนะครับตามไปนะ Goblin King Archer Queen Grand Warden นะครับ แล้วก็ Golem น้ำแข็งตรงกลางแล้วก็ตรงด้านข้างอีกสักตัวนะครับเปิดกำแพงตรงนี้เข้าไปนะครับ ด้านซ้ายนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการโจมตีนะก็รังแกบ้านเล็กนะครับ บ้าน 11 มาโจมตีบ้าน 10 นะน้ำยาแผ่นดินไหวผมอาจจะไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวผมอาจจะเก็บไว้ใช้การโจมตีรอบที่2เนาะไม่อยากเปลืองเหรียญปล้นสะดมมากเท่าไหร่นะมันก็ลดเหรียญปล้นสะดมที่ต้องใช้ไปด้วยนะสำหรับถ้าเราไม่ได้ใช้ น้ำยาแผ่นดินไหวรอบนี้นะ มังกรไฟฟ้าเขาก็ ทำ damage กับทหารเราไปได้เยอะเลยนะครับก็ทำให้ Barbarian King ต้องเสีย ability นะครับ นี่นะก็สูตรการเล่นโกเลมแม่มดนะมันก็ใช้โกเลมเป็นตัวแท้งเนาะแล้วในปราสาทแคนผมจะขอเป็นยักษ์2ตัวแล้วก็เปกก้านะนี่อาจจะไม่ใช่เวลตันนะมัน ก็ถ้าขอได้เป็นเวลตันก็จะดีกว่านี้นะเพราะว่าเปกก้ามันก็จะอึดขึ้นเนาะยักษ์ก็จะอึดขึ้นตีแรงขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวผมก็ไม่ได้กดใช้ ability ของแกนวอร์เดนเนาะไม่จำเป็นต้องใช้นะตีบ้านเล็กนะเดี๋ยวไปกดใช้ตอนหลังก็ยังได้นะ ก็แม่มดมันก็จะ spawn ลูกน้องลูกกระดูกออกมานะครับแล้วก็มีโกเลมแท้งถึง5ตัวเลยนะทั้งน้ำแข็งทั้งโกเลมปกตินะตอนนี้ก็โกเลมปกติผมก็แตกแค่ตัวเดียวนะอีก2ตัวยังเป็นตัวใหญ่อยู่นะครับ อย่างนี้ก็กด skill Warden เล่นๆไปนะ กด Archer Queen นะยิงเร็วๆหน่อยนะ ก็เดี๋ยวอาจจะมาซ้ำดาบที่2อาจจะซ้ำบ้านของเพื่อนนะแต่ว่าผมก็อาจจะไม่แม่น3ดาวนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้โจมตีเลยนะบ้านเลเวล11นะเพราะว่า ไม่ค่อยมีคนส่งรถท่อนซุงให้นะก็เลยเดี๋ยวอาจจะต้องรออาทิตย์ที่3ผมปั้นมาได้เต็มที่แล้วค่อยเดี๋ยวมาบุกกันจริงๆจังๆนะประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาซ้ำหลังไหนนะอันนี้ไม่น่ามันได้นะเป็นนั่นบ้านเลเวล12นะ โอเคนะดูหลังนี้นะครับ หลังที่4นะครับ Baby Girl 04นะก็เป็นบ้านเลเวล11นะครับเดี๋ยวผมไปขอส่งทหารให้ตัวเองก่อนนะ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์นี้นะก็มาทำกันนะครับเปกก้ากับวิสาดนะ ก็ มาบริหารจัดการลองทำกันดูนะผมก็ได้สร้างกองทัพที่จะใช้เปกก้ากับวิสาดบุกไว้แล้วล่ะ แต่ว่านี่นะเป็นกองทัพที่1นะ เปกก้า2แม่ วิสาด8นะสำหรับ ID บ้านเลเวล8ก็ใช้สูตรที่ผมใช้ปกติเลยนะมันก็จะมีทหาร พร้อมสำหรับทำอีเวนต์นี้อยู่แล้วนะโอ้ผมกดผิดฮะเดี๋ยวผมขอลบออกไปนะผมจะทำฝึกทหารที่มาใช้เซตอีเวนต์นะโอเคเป็นเซตนี้นะครับ ไว้บุกโจมตีอีเวนต์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งทหารเพื่อไปซ้ำบ้านนะ ส่งกองกำลังนะครับก็เป็นตามนี้เลยนะนี่ครับเราจะใช้เหรียญปล้นสะดมแค่34นะเพราะว่า น้ำยาแผ่นดินไหวเรายังคงมีอยู่นะสำหรับสูตรนี้ต้องใช้น้ำยาแผ่นดินไหวเลเวล5นะเลเวลตันนะเพราะว่าไม่งั้นป้อม Inferno มันจะไม่แตกนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำลายป้อม Inferno เข้าไปก่อนนะ อาจจะทำลายป้อม Inferno ป้อมนี้กับป้อมนี้นะอาจจะโดนป้อม X-Bow ไปด้วยนะแต่ป้อม X-Bow มันอาจจะไม่ได้แตกหรอกนะครับเขาเคยลองแล้วนะมันจะเลือดอยู่หน่อยเดียวนะ ก็แล้วเดี๋ยวผมจะเข้ารถท่อนซุงไปทางด้าน ทางด้านขวาล่างนี้แล้วกันนะครับอาจจะยิงไปโดนเอ็กโบแตกนะอาจจะไม่โดน ป้อมอินซีนนะแล้วเดี๋ยวผมจะลงโกเลมทางด้านขวานี้นะเพราะว่าเขามี ป้อมปืนอยู่ข้างนอกนะ3มุมพอดีนะอาจจะลง3มุมประมาณนี้นะโอเคนะครับ ถ้าไม่ได้3ดาวก็อย่าว่ากันนะ <laughs> สำหรับการโจมตีนะ ไม่ค่อยแม่นนะฝีมืออาจจะตกนะไม่ได้บุกโจมตีมาหลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้โจมตี3ดาวมาหลายวันนะ โอเคนะครับ ผ่าไปนะ4ขวด น้ำยาสายฟ้านะแล้วก็น้ำยาแผ่นดินไหว1ขวดก็แตกไปนะป้อมอินเฟอร์โนนะครับ แล้วก็ผ่าไปแตกไปอีกนะ ลงโกเลมไปนะนำทางไปนะครับตรงนี้นะแล้วก็ลง รถท่อนซุงไปนะโกเลมขวาซ้ายนะแล้วก็แม่มดตามไปให้หมดนะครับ King Queen Grand Warden นะแล้วก็โกเลมน้ำแข็ง ตรงกลางกับด้านซ้ายนะครับแล้วผมจะเจาะกำแพงตรงนี้ไปนะกับทางด้าน ขวานะเดี๋ยวผมรอทหารเรามาแทงโอเคกระดูกมาแทงแล้วนะผมก็ ส่งนักระเบิดแพงโอ้แต่ว่าโดนยิงแตกไปนะก็เปิดไม่ได้นะฝั่งขวานะครับ ลงน้ำยาพิษลงไปตรงนี้หน่อยนะครับปราสาทแคนออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลงฮิวไปช่วยตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่ลงล้ำหน้าไปหน่อยนะความจริงน่าจะลงเข้ามาใกล้ๆนะผมกด Grand Warden เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวทหารเราก็เดินเข้าไปในวงน้ำยาฮิวนะครับ ก็เขายังคงเหลือป้อมอินซีอยู่นะแต่ว่าได้รับผลของโกลมน้ำแข็งนะครับก็แช่ป้อมอินซีตรงนี้ไปนะแล้วก็มีป้อมเทสลาตรงนี้ถึง2ป้อมเลยนะมันก็ช็อตแรงอยู่นะ Barbarian King ผมยังคงมี ability อยู่นะแล้วก็ Archer Queen ก็ยังคงมี ability นะส่วน P.E.K.K.A ก็ยังไม่ตายนะครับ แต่ว่า Grand Warden ผมได้ใช้ไปแล้วเนาะ skill อมตะนะครับ ก็ผมไม่อยากเข้าทางด้านล่างนะเพราะว่าถ้าเข้าทางด้านล่างบางทีมันอาจจะยังไง แปลนแบบนี้เคยเข้าแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่แปลนนี้นะ เข้าด้านล่างแล้วรู้สึกว่ามัน เปิดกำแพงได้ไม่เต็มที่เนาะผมเข้าทางด้านนี้นะยิงท่อนซุงไปทางด้านนี้นะมันจะเปิดกำแพง ได้ดีกว่านะครับ แต่ทหารเราก็เหลือน้อยนะ Archer Queen ตายไปแล้วด้วย <laughs> น่าจะแห้งนะครับรอบนี้นะก็นั่นแหละครับก็เวลาไม่ได้โจมตีบ่อยๆนะแล้วก็แปลนนี้ผมก็ไม่เคยโจมตีนะน่าจะนะมันก็อะไรเราจะเข้าไม่ถูกนะเข้าไม่ชินนะหรือเข้าผิด มันอาจจะมีช่องที่เข้าได้ดีกว่านี้นะผมอาจจะเข้าเฟลนะรอบนี้นะก็ได้2ดาวมานะครับไม่เป็นไรนะครับ เวลาไม่ได้เล่นบ่อยๆไม่ได้ปล้นบ่อยๆอย่างเงี้ยฝีมือขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็สูตรบ้านเลเวล11มันน่าจะมีหลายสูตรที่เล่นได้นะอาจจะมีสูตร สายอากาศด้วยนะแต่ว่าผมก็เล่นได้แค่สูตรเดียวตอนนี้นะเพราะว่าทหารผมมันยังค่อนข้างที่จะไม่ตันหลายตัวเนาะก็อาจจะเล่น ไม่ค่อยได้หลากหลายนะก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผม ได้สูตรไหนที่มันโจมตีได้3ดาวชัวร์ๆบ่อยๆ เป๊ะๆแล้วนะเดี๋ยวผมจะค่อยมาลงในช่องนะตอนนี้ก็อาจจะยังนะ ก็โจมตีไปก่อนนะเอาเท่าที่ได้นะครับ โอเคนะครับก็ หมดไปแล้วนะสำหรับ ID นี้นะ เดี๋ยวมาดู ID ลอง ID ที่ 3 กันนะ ผมก็พยายามที่อยากจะปั้นขึ้นมานะ ตอนนี้ก็อัปเกรดนี่อยู่นะ ลงทำงานนะ พยายามอยากได้โลทอนซูมมาส่งให้ตัวเองนะ แต่มันต้องปลดล็อกถึงเลเวล5เลยหรือเปล่านะ โอ้โห แล้วก็เน็ตหมุนนะตอนนี้ ก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันแล้วนะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันหน่อยนะ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ ยังไง ไว้เจอกันใหม่ part ถัดไปพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงตรงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ